ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยู
งวดวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด 5 กับ 7 ชุด 4 ตัวตัดเล่น 85 73 เจาะ 52 54 เน้น 51 เจาะ 73 78 เน้น 71 ชุด 3 ตัว 857 แนวทางลาวพัฒนาใบเลขกำลังวัน เม็ดเดียว 92 ชุด 3 ตัว 594 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ